อืม เจอแบบนี้สู้ไม่ได้หรอกต้องรู้มากเลย
เซิร์ฟ 15เข้าไม่ได้แล้ว เกมอีเซลอะ เกมอีเซลอะ เกมอีฟูเยอะไปเยอะไปคนเยอะ
มันยิงใครในบ้านกลาง
เกิดตรงไหน
ถ่ายวิดีโอไว้ปะ
พี่อยู่ตรงหน้าต่างอะ พี่อยู่ตรงหน้าต่างอะ
นี่เอาไปโพสเลย
พี่โฟสี่นะโฟสี่โฟสี่
รอตายอ่ะถ้าตายเขาถึงจะแบนให้นะ
ยิงที่หมูชื่ออะไรยิงที่หมู
โพส
นั่นแหละอะโปสี่ก็ได้โดนแบนสักคนก็ไม่เป็นไรหรอกก็ยังดี นี่รู้ดีเกินถ้าเกิดในบ้านแม่งวิ่งมาดักยิงก็เลยอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวกูลองกูเกิดในบ้านก่อนเนี่ย
แต่
เกิดอยู่ในบ้านสองชั้น
แม่งแต่บนตึกมันทำแบบมันทำเนียนไม่มายุ่งเลยนะทำให้มันลงมายิงเธอตั้งแต่แรกเธอก็ตายนะแต่มันไม่ลงมา แบบทำเนียนอ่ะ
นี่เนี่ยกูอยู่ในบ้านสองชั้นบันไดตันแหละบันไดขึ้นชั้นสองตันแหละเดี๋ยวถ้าเกิดกูเกิดแล้วเกิดมาฆ่ากูแสดงว่าแม่งไอ้นี่แล้ว
ยิงไม่เดี่ยว อยู่บันไดไหนบันไดไหน
บันไดที่มือที่กูเข้ามาเอาออกตัวออกในบ้านกับมึงอะ
อันนั้นไม่อยู่บ้านตามหลังนี่ อันนั้นไม่อยู่บ้านตามหลังนี่
กูอยู่บ้านสองชั้นที่บ้านสองชั้นที่บันไดมันขึ้นชั้นสองไม่ได้อะ
อ๋ออันนั้นบ้านกลาง
เออแต่บ้านกลางแหละกูอยู่หลังนั้นถ้าเกิดกูเกิดมาแล้วมาฆ่ากูแสดงว่าไม่ใช่แล้ว
นั่นแต่คือแล้วมันวิ่งมายิงกันเลยโคตรรู้ ชื่ออะไรครับโปรสี่ใช่ไหม คนนึงอะโปรสี่ที่ยิงผมอะไอคนที่อยู่ข้างล่างอะอยู่มันอยู่ตรงบ้านสองชั้นครับพี่รักโปรสี่อะส่วนสองคนอยู่บนตึกครับ บนตึกก็ไม่รู้ชื่ออะไรแต่ไอโปรสี่อะรู้ดีมาก
โปสี่อะ
กูนอนเฉยๆแม่งยิงเอามาถึงเปิดมอร์ฟินยิง
เออมาถึงเปิดยิงนี่แบบมันมืดนะแต่ก็ยังมองพี่เดี่ยวไม่เห็นเลยถ้าพี่เดี่ยวไม่มี
เนี่ย เล่นกันอยู่นะเปิดเกยหน้าเลย